สวัสดีค่ะ เป็นจั่งใดน้อทางบ้าน ชื่อหมีจ้ะ มาอยู่อังกฤษได้ 18 ปีละ ตั้งแต่โควิดมาบ่ได้กลับบ้าน คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านแฮงๆ อยากเมือ มื้อนี้อากาศก็บ่ดี ฝนตก ฝนตก ฝนตกอยู่หมดมื้อ คิดฮอดบ้าน อิจฉาคนได้อยู่บ้าน อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับพี่น้อง นี่อยู่นี่ก็สบายดี แต่ว่าจั่งใดล่ะ มันคิดฮอดบ้านอะนะ ก็เลยอยากเอามาเว้า คิดฮอดแม่ เหลือแต่แม่ พ่อก็ไปแล้ว อ้ายชายผู้หนึ่งก็ไป น้องชายผู้หนึ่งก็ไปแล้ว คิดฮอด คิดฮอด คิดฮอดทางบ้าน เมืองไทยก็เนาะ โควิดก็มาอีกแล้วอยู่เมืองไทย เป็นห่วงคนทางบ้าน หวังว่าหมู่เจ้าทุกคน พี่น้อง คุณป้า คุณน้า คุณอา สุภา สุผู้สุคน ปลอดภัยจากโควิด <coughs> เบิ่งกันและกัน โอ้ย เฮ็ดจั่งใด ยามใดล่ะ จั่งสิได้เมือ หึ คิดฮอด คิดฮอดแม่แฮงๆ ยามโทรเมือ ยามโทรหาแม่กะ เพิ่นกะไห้ อยากโทรกับเพิ่นอยู่แหละ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ยินนำ อยากโทรเว้ากับเพิ่นดูอยู่ แต่ว่าโทรเมือยามใดเพิ่นก็ไห้ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ยิน เห็นเพิ่นไห้แล้วก็อยากไห้นำแม่ แต่บ่อยากให้แม่เห็นน้ำตาจั่งซี้นะ จั่งใดล่ะ มันแค้นในใจจั่งซี้นะ แบบอยู่ไกลบ้านไกลช่อง ญาติพี่น้องทางนี้ก็บ่มีจั่งซี้ <coughs> นี่ก็อยู่แต่กับลูก อยู่กับลูกกับแฟน นี่กำลังจะออกไปรับลูก ลูกน้อย 5 ขวบ กำลังสิเลิกโรงเรียน จักโมงแล้วนี่ อีก 18 นาทีเขาก็เลิกโรงเรียนละ ก็เบื่อก็เลย บ่มีหยังเฮ็ด ยังมีหมู่เว้า นี่ก็ติดโควิดกับแฟนกับลูกชายเพิ่งหายดี มื้อนี้ลูกเพิ่งไปโรงเรียนมื้อแรก แฟนก็กลับไปเฮ็ดงานแล้ว ติดโควิดกันสามคน แต่ลูกสาวสองคนบ่ติด ลูกสาวใหญ่เขาก็ไปอยู่กับแฟน บ่ให้เขามา บ่ทันให้เขามาเฮียน เขาเฮ็ดงาน บ่อยากให้เขาติด ลูกสาวหล้า ลูกสาวคนกลางก็ไปโรงเรียนแล้ว ยังบ่ได้ติดดอกเนาะ หมู่เจ้าอยู่บ้านก็ดูแลกันและกัน เห็นข่าวเมืองไทยแล้วก็หลายข่าวก็เศร้า เห็นข่าวนั้นข่าวนี้ ข่าวข่มขืนเด็กน้อยแหน่ ข่าวอันคนเพิ่นอิหยังอะ เขาภาษาไทยเขาเอิ้นหยังอะ หน่วยกู้ภัยติ ที่ว่าไฟไหม้แล้วก็ตายเสียชีวิต เป็นตาลิโตน ข่าวข่มขืนเด็กน้อยก็หลาย โอ้ย จะแม่นหยัง จะแม่นหยังเนาะ เบิ่งข่าวทางนี้ ทางนี้นั่งเบิ่งข่าวอยู่กะ จักสิว่าจั่งใด ชีวิตคนเฮาบ่ทันตายก็สู้ๆ กันไปเด้อจ้า ซั้นแค่นี้ก่อนเด้อ ที่ได้เตรียมตัวไปรับลูกแล้ว จั่งใดจะค่อยเว้ากันใหม่ อยากกลับบ้านกินส้มตำ